คนนี้แม่โอเค 100% เปิดตัวทนายคนใหม่มาช่วยสู้คดีแตงโมนิดา หลังจากที่คุณแม่ของแตงโมนิดาได้แต่งตั้งทนายกฤษณะให้เป็นทนายความส่วนตัว และประกาศไม่ให้ทนายตั้มเข้ามายุ่งเกี่ยวข้องกับคดีของแตงโม และกระทั่งต่อมาก็กลับมีประเด็นที่ทนายกฤษณะมีคดีถูกเจ้าหนี้จำนวนหลายสิบราย ออกมาแฉออกมาทวงเงินคืนจำนวนมาก ซึ่งทางด้านคุณแม่ก็ได้เปิดใจผ่านสื่อถึงประเด็นทนายความของคุณแม่ถูกแฉ โดยคุณแม่กล่าวว่า คุณแม่ติดต่อไว้นานแล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะจ้าง จะไปมองเขาแบบนั้นไม่ได้ ถ้าเราจะจ้างคน เราไม่รู้จักเราจ้างไม่ได้มันไร้สาระมาก อยากไปตั้งประเด็นแปลกประหลาด คุณแม่มึนและไม่รู้จะตอบยังไง และล่าสุดพิธีกรก็ได้เปิดเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาได้รับโทรศัพท์จากทนายเดชา โดยทนายเดชากล่าวว่าคุณแม่แตงโมได้รับมอบหมายให้ทนายเดชา เป็นที่ปรึกษาให้กับทนายกฤษณะ เพื่อต่อสู้คดีทางด้านกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว